อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับตอนนี้เราก็ลงสถานี
ค่ะ
โอเค
เราลิงพานะครับ
อ่า
<laughs> ครับก็มี
เราต้องพูดไปเรื่อยๆด้วย
ครับมารับเราไปที่ร้านอาหารไทยนะครับ
พี่ชื่ออะไร
ครับ
พี่กฤษค่ะ
พี่กิตนะครับใน
พี่เกด
อ่าฮะ
ก็นั่งรถ Folk สีขาวนะเปิดประทุนด้วยนะครับ
สีครีมสี
<laughs> สี
สีครีม
ครีม
ครีมครับวันนี้
ต้องอัดใหม่แล้วแหละเสียเยอะ
เย้ ครับ
นี่พี่ก็พาเข้าจอเดี๋ยวพอเราจะวกไปถนนนั้นไง
อากาศดีมากครับ นี่ พาให้ดูนะ
อ๋อรู้สึกดีเลย ชอบ
นี่กลัวจะหนาวกลัวไม่จะไม่สบายกันนะ
ไม่ค่ะได้ค่ะ
โอเคนะแม่เห็นเต้บอกว่าเป็น lifeguard ใครเป็น
ครับที่เวสคอนซินหนาววันนี้ครับ
lifeguard หนูเหรอคะ
ทั้งหมดเลยครับ
หมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้ตัวเล็กนิดเดียวนะ
ผมครับผมว่ายน้ำแข็งสุดนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆครับ
พี่ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
<laughs> นะครับ
เออ เออ เสียดายนะเดี๋ยวพี่จะไปดูมอสนะเนี่ย
อ๋อ
เอ
ครับ
กี่โมงอะ
อ ไปเที่ยวไหมก็หลังเที่ยงคืนเนี่ยค่ะ
มาเล่นดึกเหมือนกันนะ
อืม
ครับเห็นนันเต้ก็บอก
ชวนเต้ไปบอกว่ามีหลานๆมากันดูตั้งสี่คนเนี่ย อ๋อไม่งั้นก็จะได้แบบ
<laughs> ถ้าเอามาต้องไปแล้วครับ
ไปด้วยกัน <laughs>
<laughs> เอามันมาไปแล้ว
ออฟมาแล้วมากินข้าวที่ร้านด้วย
จริงเหรอคะโอ้ดี
อืม
ใช่พี่ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดเลยเขาแบบ
จัง
nice มากเลยนะ
ครับ
เขาแบบ polite nice แต่แบบติดตูดนี่ออกเลยอ่ะ
รู้เลยใช่ไหม
ครับ
เออออกรู้เลยอะเขาก็ไม่ได้
คะ ไม่ได้ปิดบัง
แคร์เขาก็ไม่ได้ปิดบังอ่ะ
ครับ
โอ้ นี่เราก็มาถนนเออร์วิงพาร์คเหมือนเดิมนะ
อ๋อเป็นวันม้วนมาใช่ไหมครับ
ก็เราก็วกออกไปทาง alley แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็ Brown Line อยู่ตรงนี้ โอ้ไม่งั้นจะขับพาแบบทาง lake นะ
อ๋อ เป็นไงครับสุดยอดไปเลยพี่กิตเราพาห้อง <laughs> ขนาดไม่ได้ไปไหนไกลนะครับยังรู้สึกดีมากเลยครับที่ได้ออกมาเที่ยว
ชอบตอน
แต่วันนี้อากาศดีมากโชคดีว่าหนูมาวันนี้นะ
ใช่
ค่ะ
เมื่อวานนี่ฝนตกวันนี้แบบดีมากเลยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝนตกทั้งวัน
ใช่ ช่วงนี้มันจะคัด
แถวเนี้ยร้านบาร์ร้านเหล้าอะเยอะแยะเลย
ขัดสน
อืม
ยังเข้าไม่ได้เลยค่ะ คุณแม่ก็พูดเหมือนกัน
ยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ครับหน้าเด็ก
เออ
<laughs>
ใช่เหรอพี่แบงค์
ใช่ นี่ให้ดูครับ